โอ้ต้องขอบคุณพี่ที่มาก
ขอบคุณมากก็จริงๆแล้วเจก็ถูกแล้วเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะไปวันไหนพักกี่วันเพราะเจนี่ผมยังไม่เจอครอบครัวเลยมั้ง
ใช่ ครับ อ่ายังไม่เจอเลย
มาปั๊บก็ไปสิงคโปร์เลยโอเค
อ่ะคุยกับมาดามแป้งหน่อย สวัสดีครับมาดามแป้งครับ
สวัสดีครับ
ผมน้องต้องกับน้านงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่าครับผม
อ่ะน้านง
ยินดีด้วยครับวันนี้
มากเลยนะคะ
ครับผมยินดีด้วยครับ
พี่ลวีเพิ่งโทรมาค่ะ
อ่าละครับอ่า
อ๋อ
อะไร
ครับมาดามแป้งครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึก
เป็นครับวันนี้ หายเหนื่อยหรือยัง
ก็ดีมากนะคะ แล้วก็มันเป็นวันที่หนึ่งมกราด้วยค่ะ
อืม
ก็เป็นของขวัญ
ครับ อืม
จาก
ล่ะ
ทีมฟุตบอล
ครับ
สู่แฟนบอลชาวไทยนะคะ ก็หวังว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะ
อ่า
จะทำให้คนไทยมีความสุข
อืม
ไม่มากก็น้อยนะคะ
เป็นมาก
อืม
ดีใจ
เลยครับเป็นมากเลยครับเป็นมากเลยเพราะว่าทุกคนต้องรออยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ให้พูดถึงกดดันไหมครับมาดามแป้งวันนี้ที่เจออินโดนีเซีย
หลังจากโดนนำหนึ่งศูนย์
กดดัน กดดันมากๆเลย ตอนที่โดนนำหนึ่งศูนย์กดดันสุดๆ บอกเลย
ทำไมครับ
แล้วก็ยังทำประตูมันเหมือนกับอินโดเขา คือแป้งเนี่ยเป็นคนกลัวสไตล์การเล่นของอินโดมาก ตั้งแต่แมตช์ที่เขาตัดเชือกกับมาเลย์ค่ะดูใช่ไหมแมตช์ที่เขาตัดเชือกกับมาเลย์
อ้าว ครับ อ่าดูดูดู
อ่า
ครับ
ครับ
คือน่ากลัวมาก คือแบบวิ่งแบบ ยังพูดกับเจเลยเจบอกว่า พี่เอาจริงๆผม ผมว่าเราเจอ อินโดนี่หนักนะว่าอืม แล้วก็ พอวันนี้เขาเขานำเนี่ย และแป้งเป็นคนไม่ไม่ไม่สี่ศูนย์เนี่ยแป้งไม่ได้เป็นเลขที่แป้ง happy นะ เพราะว่ามันเคยมีฟุตบอล
อ่า
คือฟุตบอลอะไรๆเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลใช่ไหมคะ
อ่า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 
อ่าอ่าใช่ครับ
ได้มันมีครั้งหนึ่งอ่ะ ของเรอัลมาดริดแข่งกับใครอ่ะ
มี
บาร์เซโลมีบาร์เซโลมี
มี
กับ
บา
อะไรอย่างเงี้ยที่นำ
ลิเวอร์พูลเปล่า
ปา
ไปก่อนแล้วจะเจอหกหนึ่งอ่ะเออ
อืมอืมอ่าอ่าปารีส
ปารีสปารีสกับบาร์เซโลนาครับคุณแป้ง
ใช่ใช่เออ
อ่าปารีสอ่า ปารีสกับบาร์เซโลนาแล้วก็ลิเวอร์พูลกับบาร์ซ่า อ่าก็เลยก็เลยเก่งกันนะ
กลัวมาก เครียดมากนำไปหนึ่งศูนย์แล้วเหมือนเราตั้งขบวนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วตอนนั้นยกมือไหว้ตอนที่นำหนึ่งศูนย์เดินไปเดินมายกมือไหว้บนบานอะไรป่ะ
โอ้ยเรื่องบนเนี่ยก็รู้กันมาตั้งแต่ทำฟุตบอลหญิงแล้วอย่าให้พูดเลยแต่มันก็ไม่ได้บอกใคร
อ่า อ่า เอาสบายคือตอนนั้นเอาทุกอย่างแล้วเลยกลับมาตีเสมอได้เลยก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วช่วง
ก็พอพอตั้งเกมครึ่งหลังก็ค่อนข้างดีนะคะ
อืม
อ่าอ่า
ก็
อืม
อ่า
เอ เค ไนน์ ก็ลงไปยิงเลย
เออ
เออ
แล้วช่วงพักครึ่งครับบรรยากาศเป็นไงครับมาดามแป้ง
พักเครื่องได้แก้แก้เขาคุยกันยังไงบ้างครับ
การกระตุ้นในทีมเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเออ
บรรยากาศ
เล่นแรงแต่เราก็ต้องมีสมาธิ
อืม
ค่ะ แล้วก็ต้องต้องบอกว่าโค้ชเขาก็กล้าเปลี่ยนตัวแบบเร็วนะคะคือเปลี่ยนลงไปตัดเลยใช่ไหมก็
อ่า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  ครับ
อืม
คือเปลี่ยนกอล์ฟลงไปเพราะว่ามุ้ยเขาก็เล่นทุกแมตช์หนักมาก
อืม
อืม
เปลี่ยน
อืมอืม
อืม
กอล์ฟลงไปเปลี่ยนเตอร์เปลี่ยนเตอร์ลงไปแทนตั๊กใช่ไหมคะแทน
อืมอืม อืม อืม
ครับ
กวี
อืม
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อพิธิวัฒน์
อืม
อ่ะลงไปแทนน้องกันใช่ไหมคะมันก็
ครับ
รูปแบบเกมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจริงๆมันก็
อืมอืมอืม
มันก็ดีเกือบทุกรูปแบบนะคะแป้งว่า
อืม
ค่ะพอลงไปก็ดีที่ลูกนั้นเอ่ออดิศักดิ์ไกรษรเขาก็เหมือนปลดล็อกมากเลยคือแป้งพูดกับเขาก่อนว่าก๊อฟเธอต้องยิงแล้วนะเธอต้องทำท่านี้แล้วนะ
อืม อ่าใช่
เปรี้ยงเลย ก๊อฟนี่เวลาอยู่ใกล้แป้งยิงตลอดนะอยู่ท่าเรือนี่ยิงเช็ดเลย
อ่าอ่า ละ ถ้าเรือจะเอาอีกว่าไม่เอาแล้ว ไม่แน่
อะไรนะคะ
ถ้าเรือจะว่าไงต่อ
ก็นี่แหละพี่วิบอกว่าเออก๊อฟนี่มันมีดวงกับคุณแป้งนะอยู่ใกล้ไม่ได้อยู่เป็นยิงอยู่เป็นยิงไม่เก็ตเลย
แล้ววินาทีที่คุณแป้งชูถ้วยแชมป์ ได้สัมผัสเนี่ยแชมป์อาเซียนในแบบเป็นแบบฟุตบอลชายเนี่ยเป็นไงบ้างครับนี่
มีความรู้สึกไงตรงนั้น ไม่เออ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 เป็นไงบ้าง
น้ำตาจะไหลอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันแก่แล้วก็ฟุตบอลชายนี้เป็นผู้จัดการทีมผู้หญิงชุดใหญ่คนแรกเลยใช่ไหมมันเป็นอะไรที่
อ่า อืม
มันดีต่อใจมากแล้วก็มันกดดันเพราะว่าตอนทำทีมผู้หญิงนั้นยังมันยังไม่มีโควิดยังไม่มีต้องอยู่ใน bubble seal นะ
อืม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 
แต่พออันนี้มันมันเป็นมันเหมือนกับเป็นความหวังของคนไทยเพราะมันเป็นในช่วงที่
อืม
ในช่วงที่เอ่อในช่วงที่ คุณแม่โทรมาหนึ่งนาที
ได้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
หนึ่งนาที
อ่าได้ครับ
แม่แม่ให้สัมภาษณ์อยู่หนึ่งนาทีนะแม่หนึ่งนาทีแม่พูดโมพูดกับแม่ก่อนอ่ะเปิดเปิดเลยเปิดเลย เปิดเสียงเลยนะโมนี่ได้ยินเสียงไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โมโมเปิดเสียงเลยโมโมเปิดเสียงเลยโมเปิดเสียงก่อนเลย
อ่าอ่าครับ
อ้าวเหรอคะพูดได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะ ปิดโมพี่ไม่ได้ยิน
ครับ ครับมาดามแป้งครับครับครับพี่แป้งครับอ่ามาแล้ว
เอ่อต่อได้เลย
อ่า
ก็เป็นแชมป์ happy มีความสุขบรรยากาศในทีมหลังหลังจากชูถ้วยแชมป์เป็นไงบ้างหลังจากนั้นครับ
ก็นี่แหละค่ะนักเตะเพิ่งจะได้ยินเสียงเดินเข้ามาเพราะเราอยู่กันที่ชั้นสิบนะคะ
อ๋อ
อ่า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 
เดี๋ยวก็คงจะต้องฉลองเบา
แล้วอ๋อมีอ๋อเนี่ยนี่ยังไม่ได้ฉลองนะครับ
อ๋อ
ยังยัง
ๆยังยังไม่ได้เจอกับใครเลยนะคะเนี่ย
เอาแล้วโอ้โหขอบคุณมากเลยออกรายการผมเนี่ยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะต้องเจอบรรยากาศเดี๋ยวจะจะส่งบรรยากาศฉลองเบาๆไปให้นะคะ
ออก อ่าได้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 
อ๋อ ตอนตอนยูยี่สิบสามนั่นก็
ต้องขอบคุณขอบคุณสยามกีฬามากนะคะที่ก็เป็นมือที่
ครับ ครับ
support
ครับ
ฟุตบอลไทยมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆคนเลยวันนี้ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากมันแรปช็อตที่เขาโยนแป๊บมันมันแบบว่ามันเหมือนกับ
มานะ ครับ
อ๋อ
โอ้แบบมันกลับมาอีกแล้วเป็นแบบนี้
โอ้ อ่าใช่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 มันกลับมาอีกแล้ว
มีความสุขนะโอ้มาดามแป้งทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขมาก
มีความสุขถึง มีคำถาม
ขอบคุณ
มีคำถาม
ขอบคุณจริงๆต้องขอบขอบคุณแฟนบอลชาวไทยแป้งบอกเสมอว่า
อืม
มือที่ประคองฟุตบอลไทยเนี่ย
อืม
คือผู้เล่นคนที่สองคือบอลไทยคือแฟนบอลคนไทยไม่ว่าจะเป็นนักเตะไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีม
อืม อืม
ทุกคนก็ล้วนแต่จะต้องกลายเป็นประวัติศาสตร์
อืมใช่ใช่เออวันนี้ได้ทำแล้ว
แต่ว่าคนที่อยู่คู่ฟุตบอลไทยต่อไปคือแฟนบอลคนไทยแล้วก็
นะ
target เดียวกันนะคะทั้งอาเซียนน่ะแป้งว่าอยากไปบอลโลกนั้นน่ะ
อืมอืม
รอบนี้พลาดเดี๋ยวรอบหน้าค่ะไม่รู้แป้งได้เป็นต่อหรือเปล่านะรอบหน้าเนี่ยเปิดแปดโควต้าเนี่ย
อ้าวแล้วใครไม่ อ๋อไม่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 ผมไม่เป็นใครไม่เป็นนะผมไม่เป็นนี่ไงเป็นต่อเลย เป็นต่อเลยใคร
ก็ขอบคุณนายกนะท่านนายกสมยศก็อัดฉีดมาสิบล้านนะคะเงินเข้าบัญชีเด็กเรียบร้อยขอบคุณที่
อืม อ่าสิบ อะไรครับ
ที่เปิด
อืม
อัพ
โอกาสมาเป็นผู้จัดการทีม
ครับงั้นเอาพูดถึงเรื่องอัดฉีดตอนนี้ผมคิดมาของ
ยอด ยี่สิบหก ล้านไงฮะ
จะมีเพิ่มอีกไหม
ฝากสยามกีฬาไปขอให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆคงไป
ไม่ต้องไม่ต้องตอนนี้มาดามแป้งเดินไปตรงไหนมีแน่นอน ยี่สิบหก
โอ้ย ยังได้เงินรางวัลอีกด้วยนะคะอีกอีกสาม
ก็ใช่ไง ตอน
เหรียญเนาะ
ครับสี่สิบหกตอนนี้สี่สิบหกผมอยากให้ได้สักห้าสิบกลมๆอ่ะอีกสี่ล้าน
อ่า
ให้เด็กมัน
ฝากสยามกีฬาขอให้แล้วกันเดี๋ยวให้เจไป
<laughs>
นะคะ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวให้มาดามแป้งพูดถึง
ต้องขอบคุณขอบคุณสื่อกีฬาท่านนะคะ
ครับ
จริงๆก็สื่อกีฬาที่ก็พี่น้องพ้องพี่รู้จักกันมา
อืม อืม
สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะคะก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนกันนะคะก็เป็นอีกมือหนึ่งของสื่อมวลชนสายกีฬานะคะที่รักกีฬาอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ อืมอืมอืม อืม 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 อืม
โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลนะ มันก็จะมีอะไรที่มีสีสัน
อืม
มีรสชาติ
อืม
อ่า
งั้นมาดามแป้งก็ต้องทำต่อ
อ่าต้องมาดามแป้งต้องทำต่อ <laughs> คนเชียร์ทั้งนั้นเลยให้มาดามแป้งทำต่อ
คนเชียร์เนี่ยในรายการเนี่ยไม่ได้มาดามไปดูเลยเนี่ยทั้งสองสามเพจทั้ง YouTube ให้อยากให้มาดามแป้งไปต่ออย่างเดียวเลยเป็นต่ออย่างเดียว
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
มาดามแป้งครับพูดถึง มาโน่หน่อยครับเป็นไงบ้างโอ้โหเรียกได้ว่าเขาเข้ามาทำทีมชาติไทยแล้วประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ด้วย
ครับ
เขาแฮปปี้มาก เมื่อกี้เขาก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็บอกว่า อืม เขา เขาไม่นึกเลยว่าในสุดเขาจะมาถึงจุดแบบนี้
อืม
แล้วก็
เหรออืม
มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะคะคือ
อืม
ตอนแรกคนก็บอกว่าทำไมเป็นมาโน่ ทำไมมาโน่
อืมอืมอืมใช่ใช่
แป้งโดนตลอด ทำไมเป็นโย่ง ทำไมเป็นโชค
อืมอืมอืม
อ่ะก็ผ่านเข้ารอบอุซเบย์ไป ทำไมเป็นมาโน่
อืม
ก็ ก็แป้งดูดวงไว้แล้วล่ะ
อ่ะจริงดิ
ว่าคนนี้เหมาะ
อ่า
อ้าวจริงดิอธิบายหน่อย
ก็เขารู้จักบอลไทยมานานแ
อ่า
อืม
ล้วก็
อ่า
อืม
เวลาแป้งเล่นท่าเรือเวลาเขาอยู่บียูก็น่ากลัวอยู่
โอ
อืม
และบอลเขามันก็เป็นบอลส้ไตล์ จริงๆบอลมาโน่เป็นบอลสไตล์ที่คนไทยเองก็
ชอบ
อ๋อ
อ่าหลังจากนี้
แต่
อืมอืมแล้วได้ช่วง
จะ
ชอบแล้วก็ประกอบกับ
นั้นได้คุย
อ่า
เขาก็กดดันมาจากเวียดนาม
อืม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 
นะคะ ก็แป้งก็คิดว่ามันตอบโจทย์หลายอย่างหนึ่งเขารู้บอลเวียดนาม สอง
ครับ
อืม
เขารู้ตัวไทยสาม
ครับ
อืม
เขามีไทยเขาจะคือแป้งเนี่ย คิดว่าหลังจากที่แป้งทำทีมชาติฟุตบอลหญิงมาตลอดเนี่ย
อืม
แป้งเคยใช้โค้ชฝรั่งสองครั้งตั้งแต่ครั้งแรกที่มาคือโค้ชบราซิล
ครับ
อืม
และคนที่สองเนี่ยก็คือโค้ชฝรั่งก็คือสเปนเซอร์ไพรเออร์
อืม
อ่าอ่าใช่ใช่
อืมอืมใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ฟุตบอล ทีมชาติเนี่ยแป้งคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะก็คือเรื่อง
อืม
how to convey
อื
อืม
ม
message ไปถึง นักฟุตบอล และ
อืม
ครับ
ประกอบกับว่า คุณต้องรู้ culture ในประเทศนั้นค่อนข้างจะพอสมควร
อ่าครับ
ครับ
อย่างนิชิโนะเนี่ยแป้งก็รู้จักเขานะคะแป้งก็คิดว่า
ครับ
เอ่อ นิชิโนะเองก็เป็นโค้ชที่เก่งมาก
ครับ
อืมอืม
แต่มันก็มีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ ที่แป้งคิดว่า culture ของฟุตบอลไทยเนี่ย
อืม
ก็เป็น culture ที่เป็นฟุตบอลไทย
อืมอืม
ครับ อืม
ดังนั้นมาโน่เนี่ยแทบจะพูดไทยได้นิดนึงแล้วเขาก็ยังผู้ช่วยที่เขารู้ใจกันแล้วก็อย่าลืมนะว่าแป้งยังมี
อ่า อ่า
Lucky Girl ของแป้ง Lucky หนึ่งฤทัยสะทองเวียน
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่ตลอด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แป้งอดจะพูดไม่ได้นะ ตอนที่เขาบอกว่าปาร์คฮังซอชนะมาตลอด อันนี้แป้งไม่ได้ว่าอะไรนะเดี๋ยวคนเวียดนามก็
ครับ อ่า
มิตรภาพนอกสนามมันสำคัญที่สุดนะ
ครับผมครับ
อ่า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 
แต่ว่า แป้งกับหนึ่งฤทัยเนี่ย เวียดนามก็กรี๊ดเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่ใช่บอลหญิงบอลหญิงอ่ะใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่
อืมอ่า
แล้วก็ยังมีเจเด็ดมีลาภเซอร์เด็ดนี่ก็บริกรรมนะคะ
แพ้เลยใช่ไหม อืม
ดูตลอดเวลานะคะ คือและสามคนเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนเรียน
จริงดิ
pro license พร้อมกันนะคะ
อ๋ออ่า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 
อ่ะแล้วต้องขอบคุณมาโน่นะว่าเขาเป็นโค้ชที่เขา มีการจัด meeting อย่างละเอียด แล้วก็เปิด
อืม อ่า
brainstorm
อืม ถถามมาดามแป้งแต่ละเกมเนี่ยได้คุยกับมาโน่เยอะไหม
ใครนะคะ
ว่าก่อนแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยมาดามกับ
คุยคุยกันตลอดตั้งแต่อยู่เมืองไทยคุยตลอดเลยค่ะ
อืม ล่ะ
คุยวิดีโอคอลกันตลอด
อืม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมาดามแป้งครับวางแผนการฉลองอะไรไปบ้างแฟนบอลไทยอยากรู้เขาอยากติดตามภาพเวลามาดามแป้งเข้าไปอยู่กับนักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบ
อืมอืม ใช่อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
น่าประทับใจ และแบบนักบอลกับมาดามแป้งนี่คือเข้าถึงกัน
อ่า
ทำให้แบบเป็นสีสันอย่างมากมีฉลองอะไรไหมครับหลังจากนี้พอเป็นแชมป์แล้ว
มีค่ะเนี่ยแดดเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นอกห้องแล้วค่ะ
อ่า
ล่ะ ที่เมืองไทยมีไหม ที่เมืองไทยจะจัดไหม
ก็เดี๋ยวมันเปิดลีกใช่ไหมก็อยากมีอ่ะ
อ่า
คุณช่วยไปสต็อกเชื้อให้ก่อนสิฮะ
<laughs> โอ้ฉลองยากหน่อย
มาดามเขาบอกว่าให้จัดเลี้ยงสื่อมวลชนสายกีฬาและ
ครับ
อ๋อ
เล่นจับฉลากสื่อมวลชน
โอ้โหรอเลย
อ๋ออย่างนี้ต้องจัดนะครับต้องจัดผมไปแน่นอน
ผมรอเลย ผมรอเลย
อันนี้ต้องจัดเลยเห็นไหมแป้งบอกแล้ว
ผมรอ ผมรอเลย
วันที่วันเกิดมาดามตีด้วยนะคะวันเกิดวิทู
โอ
อ่
ล
้ย
าได้ครับครับอืม
ก็ Happy Birthday มาดามตีครับผมแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายให้
ครับอ่า ถามถามต่ออีกนิดนึงถ้าสมมุติมานาแป้งคือวันข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ตกลงว่าอะไรดูยี่สิบสามยังต้องเป็นผู้จัดการทีมต่อไปใช่ไหมครับ
เป็นไง
หรือขอกลับไปไปไปคุยกับพี่ออสก็
อ้าว
คือเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์นะผู้สื่อข่าวต้องวิเคราะห์ว่า ไอตอนที่ช่วงที่ทับซ้อนกันเนี่ยจะแยกร่างยังไง
ครับ อ่าอ่า
อ่า
อ่าอ่า ก็ยังไม่รู้
อันไหนสำคัญ
อ่า
อ่า
คือครั้งทีมชาติชุดใหญ่ก็สำคัญมาก
อ่า
บางครั้งยูยี่สิบสามมันกำลังจะก้าวไปอีก
อืม
step หนึ่งก็สำคัญเช่นกัน
อืม อืม
อืมคือเดี๋ยวต้อง
ต้องเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันนะคะ
ก็สรุปแต่ว่าแต่ว่าสรุปแล้วก็คือยูยี่สิบสามมาดามแป้งต้องดูแล้วเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ต้องดูด้วยนะ
จะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็นั่นแหละ แล้วก็ที่สำคัญมีคำถามเยอะมากแล้วตกลงเรื่องนายกนายกจะว่ายังไง
โอ้ยอีกเยอะแยะคำถามเหล่านี้นะคะ
เออ จะทำไง โฟกัส
อ่าก็
ให้ถึงไทยได้ไหม
ที่ทีมชาติก่อน
ให้ถึงเขาให้ถึงไทยก่อน
ค่ะ
ล่ะ
ถึงไทยแล้วก็มาประชุมกันกับกับทีมงานต่างๆก็รอดู
อ่าอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้น้องต้องก็คิดไปเองเลยทั้งหมดนะเนี่ย
<laughs> ครับผมก็เดี๋ยวให้
ต้องซุยใช่ไหม
อ่า
เพจคนดังต้อง
อ่า
โอ้ไม่ครับผม
ซุย
อะไร
นี่ก็โปรโมทเพจน้องได้นะ
อะไรโอ้โหนี่เขาดังมาก
ครับ
ฝากดูกันเยอะๆนะคะเพจต้องซุยสนุกนะคะ
อ่า
<laughs> ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว ให้คุณแป้งฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อ่าฝากถึง วันนี้คนรอเยอะมากครับ
ในรายการชิงแชมป์อาเซียนเป็นก้าวที่สำคัญของฟุตบอลไทย
ค่ะ ก็ วันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ก็หวังว่านะคะแชมป์ซูซูกิคัพสมัยที่หกนี่นะคะ
ครับ
จะเป็นของขวัญปีใหม่เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้านะคะ
ครับ
อืม
ไม่มากไม่น้อยคนไทยก็น่าจะชื่นใจและก็ดีใจนะคะแล้วก็ศรัทธาก็ฝากว่าอยากจะเรียกศรัทธาของแฟนบอลคนไทยกลับมานะคะอย่าลืมนะคะแป้งพูดเสมอนะคะว่าเสียงเชียร์ของผู้เล่นคนที่สิบสองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม อืม อืม
และเสียงจากไทยอ่ะดังมาถึงที่นี่นะคะ
อืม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 กินใจเลย
กินใจนะ
กินใจเลย
ซึ้งซึ้งมากซึ้งมากครับผมก็ให้
ได้ คนไทยให้กำไรอยู่แล้ว
ให้มาดามแป้งไปฉลองกับนักเตะวันนี้ต้องสุดน่าจะสุดเวียงกันที่โรงแรม
อืม สุดๆลูกสุดเลยสุด
<laughs> น่าจะมีการปาร์ตี้มีความ
ขอบคุณค่ะ
ๆเออ
สุขกัน
ครับ
ครับผมขอบคุณมาดามแป้งมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ครับเอาครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะธนง
ครับ
สรุปเลย
ก็ คือ
เป็นไง
ก็เราก็เข้าใจในความรู้สึกของมาดามแป้งเรื่องของอนาคตนะ
ครับ
ว่า จะยังไงต่อแต่ผมดูแล้วเนี่ย
เป็นไง
ผู้จัดการทีมยังต้องรับผิดชอบต่อ
ครับ
ก็คือว่าทั้งยูยี่สิบสามที่ต้องเล่นระดับอาเซียนเอเชียใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต้องคัดเพราะว่าตอนนี้มันลงตัวหมดแล้วแล้วผมก็ถามเรื่องของอนาคตของมาโน่ก็ยังไงก็ยังไงก็ยังมีอยู่แหละใช่ไหมก็ยังต้องทำต่อ
อ่า อ่า ครับ อ่า
แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะคุยกับผู้ใหญ่อีกทีนะมาดามแป้งจะพูดตอนนี้ก็คงจะจะเร็วเกินไปรวมทั้งถึงตำแหน่งนายกนายกอะไรเงี้ยที่หลายคนก็ต้องการทราบ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงแต่ว่าทางนายกเองก็บอกว่าเขาก็พร้อมยินดีอะไรเนี่ยถ้าถึงมาดามแป้งแต่ว่าก็ค่อยติดตามกันดูกันแล้วกัน
เอ่อ ติดตามกันดู
อืม
เออก็โอเค
ดีใจเรื่องของเงินก็มาดามแป้งบอกว่าสี่สิบหกล้านเนี่ยมันอยู่ในมือแล้วแต่ผมการันตีว่าอีกสี่ล้านไม่ไม่พลาด
ครับ อืม อืม
อย่างน้อยก็มีตัวเลขกลมๆคือห้าสิบล้านแน่นอน
ครับ
อีกสี่ล้านเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวนักข่าวบอกว่าเอ้ยมาดามก็น้อยดิเดี๋ยวมาดามก็หานะห้าสิบล้านญาติพี่น้องของนักฟุตบอลทุกคนสบายใจได้ผมว่ามีแน่นอน
<laughs>
ห้าสิบล้านสามสิบคนใช่ไหมสตาฟโค้ชอะไรด้วย
เออ ครับ อืม
สองล้านห้าอยู่ในกระเป๋าของทุกคนแน่นอน
นันนงสี่แสน
ผมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหามาดามแป้งแค่มาดามแป้งบอกว่าจะเลี้ยงผมก็จะนั่นละ อืม
<laughs> อ่ะประมาณนี้